อันนี้อะไรนะแคมอะไร สวัสดีครับจากช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนี่เร็วรีวิวก่อนมานี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาอันนี้มันแคมยังไงบ้างนี่
เออ
แคมอะไรนี่
อันนี้เหรอมันเป็นแคมฟิโน
อู้อุ้ยเดี๋ยวทำไมมันอย่างงี้อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้แหละแคมฟิโน
ทำไมของผมมันเก่ามันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
ไม่มันคนละลูกไงอันนี้มันลูกใหญ่เอวมันน้อยๆมันยกเยอะ
อ๋อ นี่นะ
อืม
แล้วเราต้องตั้งวาล์วไงหรือว่าค่อยทักถาม
ก็
ก็ต้องถามใช่ไหมเพราะว่าเป็น
ครับต้องมาประกอบไปก่อน
งี้ไหม ต้องไปประกอบฝาประกอบฝาเป็นไหมนี่ช่าง
ไม่เป็น
เอ๊ะ
อืม
ไม่ใช่
อ๋อนี่ขิงแคม
อู้ดูอะทำไมมันวาล์วมันใหญ่ขนาดนี้วะ อันนี้วาล์วอะไร
น่าจะเป็น31หรือ30นี่แหละ31มั้ง
อืมครับ
31 27ใหญ่เลย
อู้ ใหญ่มากอะ แล้วมันทำเป็นให้ก้านให้ก้านมันใหญ่ไม่ได้ป่ะ ไกมันจะได้ไม่ขาดไงพี่
ไม่ได้เขาเรียกการทำ
เอา
ใส่
อยากแปลกต้องแตกต่าง
ก็ใส่แกนหกล้ออ่ะ
อันนี้ไอเสียป่ะ
ไอดี
เอ้าอันเนี้ยอะไรไอ
ไอดี
ไม่อันเล็กนี่นะ
อันเนี้ยอันใหญ่เนี่ยอันเล็ก
อ๋อเออ วาล์วอันนี้ฝานี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยใช่ไหม
ไม่ครับไปนี่แหละ
ไปอย่างนี้เลย
ไปแต่งตรงนี้หน่อยให้มันลดแรงปะทะหน่อย
แต่ง
แต่งนี่หน่อยคุม
โอ้ เอาลูกหนูเจียใช่ไหมเยอะไหม
บอสอะบอสแต่ไม่แต่งแค่มุมเนี่ยมุมที่มันแหลมๆน่ะ
แต่งให้มันไม่แหลม
ให้มัน ครับให้มันมนๆหน่อย
มน
ให้มันมี
แล้วอันนี้ล่ะ พอร์ต
อันนี้ก็แยงมาแล้วลองเทสเลย แยงมาให้แล้ว
เยงมาให้แล้วใช่ไหมแค่นี้แหละเนาะ
ใช่ไปกรอบดูก่อน ถ้ามันไม่พอค่อยเปิดเติมเอา
นี่แคมของอะไร พี่ นี่แคมของอะไรนี่พี่
ของ MN8 ครับ
MN8 นะ พี่สั่งพิเศษไหมหรือว่าตามสเปค
ตามสเปค
ตามสเปคนะ
ครับ
นี่ครับแคม ส่วนมากช่องผมก็ไม่ค่อยมีใคร เล่นมอไซค์หรอก เล่นแต่รถใหญ่กันเนาะ
ส่วนน้อย
ส่วนน้อย อันนี้ผมไม่ได้ว่าผมเพิ่งมาทำนะแต่ ผมทำนานแล้วแต่ว่า ไม่เคย ออกสื่อไม่เคยอะไร เป็นปีแล้วมั้งเนาะพี่ปียังวะ
โอ้กี่ปีวะ
โอ้
3 ปี4 ปีแล้วมั้ง
โอ้10 ปีแล้ว
<laughs> 4 ปีหายกันตัว 4 ปี
4 ปีแล้วใช่ไหม
อืม
ลูก63ใช่ไหมพี่
63 64ประมาณนั้นแหละแต่ไม่
63 64ครับ <coughs> ชัก5เอาไว้ขับ
เลี้ยงวัว
ไม่ใช่เลี้ยงวัว ขับไปเล่นนู่นเล่นนี่เลย
<laughs>
โอ้ทำไมแคมมันสวยขนาดนี้เนี่ยอ๋อตอนแรกมันเป็นโอ้ ตอนนั้นมันไม่ใช่แคมเดิมนะใช่ไหมพี่เปลี่ยนเป็นแคมของ53ใช่ไหม
อืม มันจะยกไม่เท่ากัน
อ๋อ
มันจะเป็นเบอร์
อู้แต่อันนี้มันถือว่าอู้ เนาะเนี่ยมันยก
ครับอันนี้ จะเป็นเบอร์ที่สาม
โอ
ครับถ้าเป็นลูกเดิมจะเป็นเบอร์หนึ่ง
้
ประมาณนั้นนะ นี่เป็นเบอร์สามจะใหญ่ขึ้นมาอีก
นี่ก็อันนี้รถอะไรนี่พี่เครื่องรถอะไร
เครื่องก็10ครับ
110
อืม
สุดจัด วันนี้ก็ประกอบอีก3เครื่องวะ
อืม สามเครื่องไม่ใช่ราคา
เอ้ยคันนี้ผมอยู่ทันตอนที่ไล่นะครับ
อืม
ไอตอนนั้นใส่ชาม NMAX วะ ชามหลังอ่ะใช่ไหม
อืม
โคตรแรงอ่ะ ตอนนี้ก็ทำเดิมคืนแล้วตอนนั้นแล้วตอนแรกมันเป็นรูปอะไร
53
53
ทับสาม
53ชัก3
อืม
อื้อ
ลดกัน
รถกันน้องกันเพื่อนก็เป็นเพื่อนนี่แหละเนาะ
อืม
รู้จักกันอยู่ครับสกูปปี้ ถ่ายข้างในได้ไหม
มันรกนะ
โอ้ไม่รกหรอกบ้านช่าง
ตัดต่อนะ
เออไม่ต้องตัดหรอก
ตัดต่อหน่อย
โอ้ ดูเทนหน้าอันนี้เทนหน้าใช่ไหม
เดี๋ยวที่ไหน
เทนหน้าเขียวว่าอันนี้ปั้นใหม่ทั้งคันเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับตั้ง
ตอนผมอยู่ปั้นอะไรนะ
อืม
ตอนนั้นปั้นอะไรนะ
ตั้งไหนมีเป็น
อู้ ดูอ่ะอันนี้ปั๊มอะไรนี่พี่
เป็น น่าจะเป็นด้วงมั้งด้วงนะ
สวยใช่ปะของแท้เปล่าหรืออะไร
อืม ไม่ครับงานทั่วไปเลย
งานทั่วไป สวยอ่ะ
อืมเก็บสีมาหมดเก็บสีอาร์สีอาร์
ทำเองหมดเลย อันนี้ซื้อสีสั่งมา
สีครับสั่งมาแล้วทำเลเกอร์พ่นเลเกอร์ทับมา
พ่นเล็ก คันนี้พี่ว่าหมดงบเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ก็
โอ้
น่าจะรวมกันน่าจะประมาณ30,000 กว่าบาท
เขาทำไว้อะไรทำไว้จอดโชว์อย่างงี้บ่หรือว่าทำไว้ขับเล่น
เขาชอบ
เขาชอบ
ครับเขาชอบคนนี้เขา บอกว่าสมัยเด็กเขาอยากทำแต่ไม่ได้ทำ
อ๋อสมัยเด็กอยากโอ้ก็เหมือนผมอยากมีอะแต่ก็ไม่มีอะ
นั่นแหละสมัยเด็กเขาอยากทำแล้วเขาไม่ได้ทำเขาก็เลย เอามาให้ทำ
อันนี้รถแข่งครับ เอาคันเขียวหายไปไหน
อันเชียวแกะโครงล้างอยู่
อ๋อ
เออเยอะ
ดูครับอันนี้ก็จะเป็น ศูนย์รวมอะไรซิ่ง
รถรก
ดูอะเสื้อเต็มเลย ตอนผมอยู่ไม่เยอะขนาดนี้นะ
เที่ยวมา
รับรีแมปด้วยครับฮะ
เดี๋ยวของ ไม่น่าจะมาสภาพนี้แหละ
นี่นะ
มันจะมามาสภาพนี้
ตอนมานะ อันนี้ทำอะไรนี่
อันนี้เหรอ
นะครับ
ก็เอามาทำเหมือนกันข้างในเหรอครับทำเหมือนกันเขียวเมื่อกี้
อันนี้5เกียร์
อันนี้5เกียร์ครับ
5เกียร์
ก็เป็นสภาพนี้ก็เอามาทำใหม่เดี๋ยวแกะโครงอะไรทำใหม่หมดทำสีอะไร เก็บสีอะไรจัดสภาพ
ทำเหมือนแบบนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับเจ้าของเดียวกันครับ
โอ้โอ้ สุดจัดอะทำโอ้แต่ว่าเป็นผมทำคันเดียวพอแล้วนะ
ไม่ครับเขาให้มานี่รถแกอยู่นี่
ไหน
น่าจะอีกประมาณ6 คันมั้ง
อู้รุ่นอะไรพี่
เทน่า JR แล้วก็แดดอีก
เทน่า JR เด็ด
ครับ
สุดจัดเลยอะ
รกหน่อยน่าจะว่า
<coughs> โอ้ทำงานเนาะพี่
มันจะเป็นฝา
ฟ้า เอาพี่ไม่หมกหน่อยวะเนี่ย
ไม่เป็นรถเปิดเลยอันนี้มันเป็นรถทัวริงธรรมดา
อ๋อถ้าเป็นรถแข่งก็ต้องปิดนะครับ
ไม่ได้ ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ทั่วไป
รถแบบพวกแบบวิ่งทริปอย่างนี้นะ
ใช่ครับรถเบาใหญ่
วัยรุ่นอินโดอะไรอย่างงี้
ใช่ก็มามันจะเป็นคู่ลูกสูบ ลูกสูบก็จะเป็นลูกสูบนี่รถโลมันจะไม่ได้ใช้มือมาก
ถ้าเป็นรถแข่งเจอของนู่น
ใช่ครับมันไม่เหมือนกัน รถแข่งมันต้องมาเน้นพวกซีซีใช่ครับรถแข่งจะเน้นพวกซีซีพวกอะไรเยอะแยะไปหมด
อู้ เบาเนาะ ครับ อ๋อ
นี่จะเป็นรถโลก็ไม่ ไล่ตามอาการรถเอา
พวกนี้มันทำแรงไม่ได้เนาะ
ครับมันวันนี้มันความร้อนมัน
สูง
เยอะไม่ได้ครับมันเป็นรถวิ่งไกล
เยอะไม่ได้
มันต้อง
ระยะการใช้งาน เอาสูงสุดพี่ที่พี่ไปทำอ่ะ
ก็นานอยู่ครับกว่าจะมาบางทีก็เป็นปลายปีกว่า2 ปีเลย
2 ปี
ครับแต่บางคนก็
อู้แล้วแต่คนขับเนาะ
ใช่ครับ เอ๊ะ ก็แล้วแต่คนขับอะไรด้วย คนมา
บางคนก็ขับขี้เหร่
ครับ
อันนี้ก็ฝาผมนะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันเองครับ <coughs> ต้องอันนี้ ไอเสียละพี่ ต้องเปลี่ยนหรือว่าเขาทำมาแล้ว
ไม่ไม่ครับแยกให้หมดแล้วครับ
มาหมดแล้วเนาะ
ครับ
แล้วเราตั้ง mark เสร็จปุ๊บเราก็สตาร์ทติดเลยเนาะ
ครับประกอบดู mark ดูอะไรดูภาคเคลันดูลูกสูบ
ภาค
แยกชนอะไร
ทำดูยังไงลูกสูบไม่ให้ชน
ก็ลูกสูบถ้ามัน ประกอบมันต้องเผื่อไว้สักมิลหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ
เผื่อไว้ ก็รถขับเล่นไม่ต้องเต็มเบ้าก็ได้
ครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำเต็มเบ้าใช่ไหมของผมอะ
ก็
ตอนนั้นที่เราคุยกันไงพี่
ใช่ครับแต่ถ้าเน้นคนก็ลูกสูบลูกมันใหญ่แล้วครับมันไม่ต้องเอา
ครับ
เน้นสูงก็ได้
ไม่ต้อง เน้นไม่ต้องแบบกำลังอัดเนาะ
ครับฝามันก็แคบแล้ว
อู้แคบจน
มันบีบซีซีฝาไปแล้ว
อันนี้บีบแล้ว หัวเทียนล่ะพี่ของผมอ่ะ
เทียนใช้เป็นของโซนิกครับจะไม่
โซนิ
ครับเป็นของโซนิกเพราะมันทำฐานเทียมมาแล้ว
อ๋อ นี่ อ๋อนี่ไงเออใช่ ใช้ของโซนิก ดูครับ ขนาดวาล์วแบบ <laughs> โคตรใหญ่ ก็เสร็จอันนี้ก็เหลือแค่ท่ออย่างเดียวแล้วนี่
ครับ
เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ว่าผมจะเอามาทำหรอกแต่ว่ามันมีเสื้อฝาอยู่แล้วผมก็เลย มันมีอยู่แล้วนะก็เลยทำครับ ไม่งั้นผมก็ทำเดิมๆเลย แต่นี่มันมีเสื้อฝาอยู่แล้วก็เลย อยากทำแบบน้องที่เราแบบตั้งใจจะทำไว้อะ
อืม
อยากทำให้มันเสร็จ
นั่นแหละ
ตัวนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมนี่พี่
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
ทากาวไหมถ้าเราใส่ไปกิน
ถ้าครับ มีไปกินทองแดงไหนก็ได้
เบิกเทเลยมั้งเนาะ
เป็นทองแดงไง
ฮะ
เป็นทองแดงไม่มีแท้
ไม่ถ้าสมมุติแบบพวกประกินเครื่องอะไรเงี้ย
อ๋อครับแท้ก็ดี
เทเลยแล้ว โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้า สเต็ปก็63ไป63ชัก5ครับ รถขับเล่นบ้านกวดรอชมครับ น่าจะอีกประมาณไม่ถึงเดือนหรอกได้ติดเครื่องแน่นอนครับ